ล่างไม่ต้องกลับ งวดนี้ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูเลย สวัสดีครับ หวยดังวันนี้ เลขเด็ดแม่นๆ วันนี้เรามาดูล่างไม่ต้องกลับ อันดับแรกเรามาดูสูตรคำนวณก่อนครับ สูตรที่ใช้ในการคำนวณครับมีสองสูตรดังนี้ครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักแสน บวกหลักหมื่น บวกหลักร้อย บวกหน่วยบน บวกสิบล่างบวกสิบล่าง และบวกสี่คงที่นะครับ สูตรที่สองครับใช้หลักพัน บวกหลักร้อย บวกสิบบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างและ บวกสามคงที่ครับ เดี๋ยวเรานำทั้งสองสูตรนี้ไปคำนวณและตรวจสอบพร้อมกันเลยครับ จากทั้งสองสูตรครับเรานำมาคำนวณ ในงวดที่ผ่านมาทั้งสามงวด เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัวครับ สองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งล่างเก้าสอง หลักแสนเลขสองครับ บวกหลักหมื่นเลขเก้า บวกหลักร้อยเลขสี่ครับ ต่อด้วยหน่วยบนเลขหนึ่ง บวกสิบล่างสองครั้งเลขเก้าครับ และบวกสี่คงที่ สูตรที่สองครับหลักพันเลขเจ็ด บวกหลักร้อยเลขสี่ สิบบนครับเลขหนึ่ง หน่วยบน เลขหนึ่ง จากนั้นบวกหน่วยล่างสองครั้งนะครับเลขสอง และบวกสามคงที่ครับ รวมตัวเลขทั้งหมดครับที่ได้ สองบวกเก้าบวกสี่บวกหนึ่งบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่เป็น สามสิบแปดครับ จะใช้หลักหน่วยที่ได้ครับ ได้เลขแปด เจ็ดบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองบวกสองบวกสามได้ ยี่สิบครับ ใช้หลักหน่วยครับได้เลขศูนย์ แปด ศูนย์นะครับ เป็นเลขที่ได้ครับ จากนั้นครับเรานำเลขที่ได้มา ตรวจสอบครับกับเลขล่างงวดต่อมา วันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ ออก แปดศูนย์ครับ ได้ล่างไม่ต้องกลับ ต่อมาครับงวดที่สอง นำรางวัลที่หนึ่งครับในงวดถัดมา วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดล่างแปดศูนย์ คำนวณสูตรที่หนึ่ง หลักแสนเลขห้าครับ หลักหมื่น เลขเก้า หลักร้อยเลขสี่ครับ ต่อด้วยหน่วยบนเลขเจ็ด สิบล่างสองครั้งครับเลขแปด และบวกสี่คงที่ ต่อมาครับในสูตรที่สอง ใช้หลักพันเลขศูนย์ บวกหลักร้อยเลขสี่ สิบบนเลขหนึ่ง หน่วยบนเลขเจ็ด หน่วยล่างสองครั้งครับเลขศูนย์ และ บวกสามคงที่ จากนั้นเรามารวมตัวเลขครับ ห้าบวกเก้าบวกสี่บวกเจ็ดบวกแปดบวกแปดบวกสี่ เท่ากับสี่สิบห้าครับ เลขตัวท้ายครับได้ห้า ต่อมาครับ ศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกสามเป็น สิบห้าครับ เลขตัวท้าย ได้ห้าครับ ห้า ห้า นำเลขนี้ครับมาตรวจสอบกับล่างในงวดต่อมา งวดต่อมาครับวันที่ หนึ่งมีนาคม ออก ห้าห้าครับ ได้ล่างตรงตรง ครับ จากนั้นนะครับ นำสูตรเดิมครับมาคำนวณต่อ กับรางวัลที่หนึ่งครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่หนึ่งเจ็ดหก ห้าสอง ล่างห้าห้าเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองสูตร ใช้หลักแสนครับเลขสี่ หลักหมื่นเลขหนึ่ง หลักร้อยเลขหก หน่วยบนเลขสองครับ สิบล่างสองครั้งเลขห้า บวกสี่คงที่ครับ สูตรที่สองครับหลักพันเลขเจ็ด บวกหลักร้อยเลขหก สิบบนนะครับเลขห้า หน่วยบนเลขสอง ต่อด้วยหน่วยล่างสองครั้งครับห้า และ สามคงที่ครับ จากนั้นครับรวมตัวเลขที่ได้ตามสูตร สี่บวกหนึ่งบวกหกบวกสองบวกห้าบวกห้า บวกสี่เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดครับ เลขตัวท้ายหลักหน่วย เลขเจ็ด ต่อมาครับในสูตรที่สอง เจ็ดบวกหกบวกห้า บวกสองบวกห้าบวกห้าบวกสาม ได้สามสิบสามครับ ใช้ตัวท้ายหลักหน่วยนะครับ เลขสาม เจ็ด สาม นำเลขล่างนี้ครับมาตรวจสอบ กับงวดวันที่ สิบหก มีนาคมครับ ออกเจ็ด สาม ล่างตรงๆเช่นเดียวกันครับ ใช้สูตรนี้คำนวณเพื่อหางวด วันที่ 1 เมษายนครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม ล่าง เจ็ด สาม นำรางวัลในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมมาคำนวณ หลักแสนเลขศูนย์นะครับ หลักหมื่นเลขสองครับ บวกหลักร้อยเลขแปด บวก หน่วยบนเลขสาม สิบล่างสองครั้งครับเลขเจ็ด จากนั้นบวกสี่คงที่ สูตรที่สองครับหลักพันเลขห้า หลักร้อยเลขแปด บวกสิบบนเลขเจ็ดครับ บวกหน่วยบนเลขสาม หน่วยล่างสองครั้งครับเลขสาม จากนั้นบวกสามคงที่ ผลรวมนะครับที่ได้ ศูนย์บวกสองบวกแปดบวกสามบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสี่ เท่ากับสามสิบเอ็ดครับ เลขต่อท้ายครับหนึ่ง ห้าบวกแปด บวกเจ็ดบวกสามบวกสาม บวกสามและบวกสามเป็น สามสิบสองครับ เลขสองครับ หนึ่ง สอง เป็นล่างที่ได้ครับ มาสรุปตัวเลขกันอีกครั้งนะครับ ล่างไม่ต้องกลับ ได้หนึ่ง สอง ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม รับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ